เหมือนจะไม่ใช่คน มองแล้วมองอีกก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือเปล่า จังเป็นคนอยู่บน กำลังเปรียบเทียบ เออป้ากับสีกากอฟ ไปกินปลาร้าสับ ก็เลยนึกได้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ ทุกคนสีกากอฟเนี่ย เข้าวัดไม่มีผัวไปด้วยเออมันถึงเป็นเหตุไง เออ แต่สีกาอย่างป้าเนี่ย สีกาเทลสีกาล้านเนี่ยเข้าวัดทีไรเนี่ยผัวไปด้วยทุกทีทุกคน มันต่างกันตรงนี้แหละ อืม อร่อยนะปลาร้าสับ
ตอนนี้
ความแตกต่าง คุณประภัยสวัสดีค่ะ คุณนนทพร ป้าพูดถือว่าสันว่าก็บอกถือตัวเนาะแมนบอ ไม่งั้นจะมีข่าวสีกากอฟถ้าสีกากอฟเข้าวัดแล้วเอาผัวไปด้วย ไปทำบุญก็เอาผัวไปด้วย สีกากอฟ จะมีเรื่องแบบนี้เหรอไม่มี อืม นี่แหละคนเรา เวลาไปทำบุญน่ะ ทำบุญทั้งผัวทั้งเมีย ปลอดภัยทั้งสงฆ์แล้วก็ฆราวาส <laughs> เพชรเพชรอีนี้ ถ้าจะเข้าวัดทำบุญน่ะทุกคนนะ เพื่อตัดปัญหาต่อไปเนี่ย เวลาเข้าวัดเนี่ย ผู้หญิงจะเข้าวัดให้พาผัวไปด้วย
บอกโฟมยัด
อืม
ยิงข้างนอก
จะปลอดภัยทั้งสงฆ์และฆราวาส
ยิงโฟม เอาพี่ยิงโฟมยิงอย่างว่าถามหาพี่โฟมอยู่บ่ได้กับ
ไม่มีข่าวแบบนี้แน่นอน
เบิดแล้ว
เก่านะ ปักข้างๆที่แล้วนี่ที่ผนังผนังมันจะเปิด
บ่โฟมยัดก่อน
จิ้มจิ้มเลย
จะนอนลาด
คือมันกินคำโตๆไม่อร่อยนะมันต้องแบบจิ้มแบบนี้แหละ
แต่ โยงไปโยงมาเนี่ยก็นั่นแล้ว
มันไม่ได้เค็มมันไม่ได้เค็มมันเผ็ด
ที่ไฟมาดันมันดอก
มันเหลือแค่นี้ สุดสา แต่มีบางคนเนี่ยแต่มีบางคนเนี่ยเข้าวัดไม่ได้นะ อืมเข้าวัดไม่ได้ ร้อน รีบกินให้หมดก่อนนะทุกคน
เหนื่อยใส่ท้อง
หมดแล้ว
หอมยังไง ใส่ล้าง ตัด แล้วเอาปิดหู รุดออก
รุด
มันนางเรียกนะครับยิงงัดเข้าไปที่ยิง
เผ็ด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  หาแนวแก่เผ็ดกัน กินนิดเดียวเอง กินหน่อยๆนึงไม่ได้กินหลาย เผาต้นทุนเผาต้นทุน เดี๋ยวมันเผ็ด น้ำนิ่ง ออปโป้คุณลอจาสวัสดีค่ะคุณพิบูล สวยจนยายหลอน โอ้ฟีโปรไฟล์มันไม่โทษโทษนะ คุณพาพัก <laughs> ชื่อโปรไฟล์จะแม่สวยจนยายหลอนคอยจะ แซวแซว เดี๋ยวไปล้างมือก่อน เดี๋ยวมาคุยต่อไปล้างมือก่อน อิ่มอิ่ม เนี่ยมักมี่ป่ะมักมี่ป่ะเนี่ย มี่มักมี่ ชื่อโปรไฟล์คุณพัท อ๋อ นั้นกินได้เหรอ สายแมนมืดตึ๊บฝนตก ขนุนอบกรอบ กรอบจริงๆ หนาว นางโจลมหนาว ผัวค่ะเมียหนาวค่ะลดแอร์หน่อยได้ไหมคะ เฮ้ย ลุงเดินมาป้าได้ติ๊กเกอร์ด้วยขอบคุณค่ะโอ้ไม่ใช่ป้าได้พี่โอม กินอีกแล้ว <laughs> ลูกเก๋ เงาคุณการ เฮ้ยได้ติ๊กเกอร์ให้กับไทเกอร์โอมสองแล้ว ขอบคุณมากนะคะ เยอะเยอะเดี๋ยวเขาอิจฉา ไม่ใช่อิจฉาเดี๋ยวเขาหมั่นไส้เราอีก เราไลฟ์ทำอะไรไลฟ์ทำอะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามอีก อะไรว่าจะไม่กินตอนแรกพอชิมดูแล้วอร่อย ใครส่งมาให้อะลุง อร่อยจริง นะถึงจะเถอะก็ผัวรักผัวหลงเด้อว่าสั่นว่ะ ไม่ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ เดี๋ยวเหลิงเดี๋ยวเหลิง เดี๋ยวไม่เอาก่อนเดี๋ยวเสียงดังก็แก๊กก็แก๊ก
เอาใจกันป้า
ฮะ
ไปแกได้ซะ
อ๋อจะระบอก
ครับเสร็จแล้วครับ
อืมไม่ป้าโอน มีบัญชีเนาะ
เบอร์โทรครับ
โอนโทรเหรอเอาเอา มีมีโอนไหมเดี๋ยวเนาะ
นี่ครับ
เอาเอาบัญชีโอนให้ป้าหน่อย
ที่บอก
อ๋ออ๋อป้าอะไร